ทุกคนได้ยินไหม โอ้ยพี่บอสพี่วางขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ เสียงเบามาก ตอนนี้เบาอยู่ไหมคะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ไหน พี่น้ำพริกไหนบอกว่าจะมาส่งหนู ไม่ใส่ชัดกว่า อ้าวเหรอ หี ช่วยไม่ตั้งฉันได้ไหม รอเธอแบบนี้ก็ดีค่ะ แบบนี้มันจะตัดเสียงรบกวนด้วยนิดหน่อย หรือเปล่า นี่ไงมาส่งแล้วส่งบนที่นอน สิวขึ้นอ่ะ เม็ดนี้หายแล้ว เออเม็ดนี้ ดังอยู่นะใส่สะดวกกว่า บอดดิ้ง11:50เปล่าครับใช่ ค่ะตอนนี้กี่โมงเที่ยงเอ้ย
7:15
อ๋ออีกยาว มาส่งหนูบน วันนี้อากาศ100เอ้ย อากาศ100
อากาศ100
อากาศ17องศา ที่ไทย17องศาวันนี้น่าจะหนาวที่สุดของปีนี้เลย แล้วเขาบอกว่าน่าจะหนาวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี้ยอากาศจะเย็นๆ น้องลงเครื่องใช่ค่ะ หนูลงเครื่องประมาณ5 โมงเย็นที่จีนค่ะสภาพเหมือนสาวออฟฟิศ จริงเหรอ ลูกหนูไม่ให้นะสาวออฟฟิศ มันเหมือนเหรอ ที่อยู่สนามบินพี่พาวหนูเข้ามาในเกตแล้วพี่พาวอย่า ทำเป็นพูดไม่ได้มาอย่าทำเป็นพูด ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งใช่ พี่พาวพูดจริงหรือพูดเล่น ที่อยู่ในกระเป๋าน้องมีแต่คนพูดเล่น ไม่ไหวไม่ไหว พี่พาวโกหกหรือเปล่า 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 หนูต้องโทรกลับไหม ไม่ต้องหรอก ถ้าเขามีอะไรเดี๋ยวเขาโทรมาใหม่ ขอบคุณนะคะพี่วิโรจน์ ปากมันมาก ขอบโอ้ใช่ใช่ใช่ทุกคนอย่าลืม หัวใจดวงน้อยๆนะคะ ดวงน้อยๆที่เป็นสีส้ม สนามบินหาดใหญ่ ก็ว่าอยู่ ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจโอ้อยาก จะพอ หนูยังไม่รู้ไฟล์ขากลับเลยทุกคน หนูคาดว่าวันนี้ถ้าหนูได้เดินซื้อของหนูจะต้องซื้อเสื้อผ้าวันกลับก่อนหนูยังไม่มีชุดวันกลับเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้บินกลับกี่โมง เรายังไม่มีตั๋ว กลับ หนูอาจจะไม่ได้กลับ22ก็ได้นะทุกคน
หนูไปเซี่ยงไฮ้ต่อ
หรือว่าจริงๆเราจริงๆระหว่างเราขึ้นเครื่องเราไปรอที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้เพราะว่ามันน่าจะใกล้กับสนามบิน ไปเดินเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ระหว่างรอกลับบ้าน ทานข้าวแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูในการไป เที่ยวครั้งนี้ด้วยนะคะเพื่อนไปด้วยกี่คนคือหนูยังไม่เห็นวิ คนอื่นๆเลยอ่ะหนูเห็นแค่ตัวหนูคนเดียวเลยตอนเนี้ย ตื่นเต้นไหม มีแค่ตั๋วไปตั๋วกลับยังไม่มีใช่ ตั๋วกลับยังไม่มี ไม่ผิดสนามบินแน่นะไม่ผิดค่ะตอนนี้อยู่กับพี่จุ๊ถูกแล้ว ถูกถูกถูกไม่ผิด
我的小杯子，我的小杯子。
ไปได้ หนูเที่ยวหนูเคยเที่ยวคนเดียวแล้วทุกคนมันไม่ใช่ เรื่องแย่ ผิดมีฮาเลยนะ ยังไม่เจอเลยค่ะแม่ หนูอยู่คนเดียวเลยกับพี่จูน ฮึบ <laughs> One two three.
Hello. ขอบคุณครับ 안녕하세요.
안녕 안녕하 세요
안녕하세요.
1대1대1 가능하실까요?
네.
감사합니다, 이한님.
Long time no see โดยิน
안경이 굉장히 멋있는 분이었네요.
Hello, welcome everyone.
สวัสดีค่ะ
본인님은 나이가 어떻게 되세요?
저는 30살 넘었어요.
30살 넘으셨어요?
네네.
네.
이한님은 엄청
ถ้ายังไม่เข้าใจว่าไม่แน่ใจไว้
어떻게 되세요?
저
ก่อน
네.
나이 몰라요.
ได้ค่ะมาทุกคนช่วยกันแท็บแท็บ
비공개예요?
ค่ะ
아니, 공개인데 몇 살처럼 보이는데요?
สวัสดีครับ
아, 한 30살 초반? 라고 해야 되나?
방종하고 방으로 바로 달려갈게요. 저 79년생이에요, 79년.
아, 진짜요?
네.
절대 그렇게 안 보이시는데?
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะพี่พาว
89년생.
몸 관리를
น่ารักใช่ไห
엄청 잘하셨나 보다.
ม
오늘 우리 옷 비슷하다.
그러니까요.
ขึ้นเครื่องตอนเที่ยงครึ่งค่ะ
커플인데요?
그러니까.
อาย10 นาทีเหรอ
진짜 제 방 오실 거예요?
เดี๋ยว10 นาทีเราไปที่
네, 가야죠.
อ้าวเหรอ
아유, 감사합니다.
근데 잘생기셨다.
아, 아니에요.
เดี๋ยวอีก10 นาทีหนูต้องไปแล้วอ่ะทุกคน
이한님이 더 잘생기셨어요.
아니에요. 저는 뭐 아저씨인데. 아니, 길 다니시면 막 사람들 번호 물어보고 그러죠.
เดี๋ยวหนูน่าจะกลับไปไลฟ์ที่จีนดึกๆเลยอ่ะหนู
저요?
ไม่รู้ว่า
물어본 적은 있는데 그렇게 많진 않아요. 한두 번?
ดึกของ
아, 여러분들, 내가 저 머리 해달라고 파마를 하려고 한 건데 삽살기를 만들어 놔가지고 지금 머리 올리고 다니네요.
เวลา จีนนี่เร็วกว่าไทย2 ชั่วโมงปะคะ หรือว่าเท่า กันชั่วโมง หนึ่ง อ๋อชั่วโมงหนึ่ง
그 머리 하려고 그러면 뭐라고 말해야지 그 머리를 해줘요?
หนู คิดว่าน่าจะ มาดึกๆเลยทุก
저는 그냥 커트만 해요.
คนรอนะ
이거 그냥 드라이예요.
아, 드라이도 해요?
รอหนูด้วยนะ
예.
ประมาณ5 ทุ่ม
이게 드라이 할 게 없어요. 그냥 살짝 가르면 끝이라서. 한 10초에서 15초면 끝나는 머리라.
아, 진짜로? 아, 근데 나는 머릿결이 안 좋아서 그런가?
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวไป
막 여기 앞에가 그렇게 내리면 다 갈라지더라고.
แล้วนะคะทุกคน รัก นะ
아, 그래요? 근데 사람마다 그게 모질이 달라서 그런가 봐요.
안 갈라지죠?
네, 저는 많이 안 갈라져요.
ใช่ค่ะอยู่สนามบินค่ะ
아, 부럽다.
근데 지금 머리 너무 잘 어울리시는데?
아, 지금요? 이게,
너무 멋져요. 그냥 일단 멋져요.
คือวันนี้มันมี แผนว่า
아, 아닙니다. 제가 파마를 했는데,
ไปกินข้าวซื้อของแล้วก็
저 머리를 하려고 그랬는데,
คือกว่าจะเข้าถึงสนาม
삽살기를 만들어놔가지고 오늘 폈어요.
บิน5 โมงใช่ไหมคะเข้าโรงแรมก่อน
인기! Thank you!
แล้วก็ออกไปกินข้าว
뭐야?
ช้อปปิ้ง
번번이야, thank you.
แล้วก็ไปบาร์ เขาจะมีพาไป
근데 이하님 레벨이 엄청 높으시네요.
บาร์ ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับกี่โมงแต่
저요?
네.
ว่าถ้าทุกคนอยู่ดึกหนูก็จะมาขึ้นดึก
네.
시청자이신 거예요?
ดึกดึก
네네네.
เดี๋ยวจะคอยบอกนะคะโอเคขอบคุณนะคะ
아,
노래하세요?
아니요, 저는 배우입니다.
배우요?
네.
아, 진짜?
네.
어디서, 지금?
지금은 작년에, 올해는 아직
ขอบคุณครับ
작품을 못 찍었고, 작년에 약한 영웅이라고
아, 네네.
찍었습니다.
잠깐만. 나 그거 봤는데 되게 재밌게 봤는데?
그거는 올해는 안 나왔어요. 지금 2여서 올해 한
Thank you.
아, 2에 나왔어요?
네.
ขอบคุณค่ะถ้าบาย
성함이 어떻게 되시는데요?
เซี่ยงไฮ้จะเจอแจ็คสันหวังแบบนั้น
아유, 여쭤보면 안 되나요?
네, 여기서는
จริงเหรอ
Thank you,
어, 깜짝이야. 와,
ทำไมถึงเจอแจ็คสันหวังแบบง่ายมากอ่ะ
그 진용진 아세 요? 없는 영화?
없는 영화? 김영준?
유튜브에 있는 건데 그것도 나왔고.
아, 진짜로.
네.
아, 배우분이시래요, 여러분들.
근데 막 유명하진 않아요.
그니까 잘생기셨네.
ทุกคนช่วยกันแท็บๆนะคะ
아무도 못 알아봐 요.
아니요, 제가 알아볼 것 같아요. 본 것 같아.
<laughs> 못 알아봐요.
พี่พาขอบคุณค่ะ พี่แอมพี่เต้ยพี่พาขอบคุณนะคะเขาชอบพี่
이제 더 유명 해지실 거예요.
작품이 없어서 틱톡 하는 걸.
ฉันมีชาวเสียงผิดหรือไง
뭐 또 이러 다가 또 작품 들어오면은 또
ฉันรักใน
한 방에 또 가고 하 는 거니까.
เสียงดนตรี เมื่อไรก็ถึงว่าดีดี
이한님 은 무슨 일 하 세요?
저요?
1 2 3 4 4 เฮ้เย่
저는 그냥 조 그만한 회 사
เย่ แม่ไปเลยแบบนี้แม่รักเขามากจะมีเก็บอาการ
되 게 사업하실 것 같 았어요. 진짜 잘 어울려요.
아, 진짜로요?
네.
저희 금요일 날엔 저희 애들이 다 자율복장이에요. 그래서 막 추리닝
네?
เก็บอาการหน่อยค่ะ
금요 일은 자율복장이라서
คุณแม่
아, 그래요?
입고 해요.
멋있다. 진짜 멋있다.
아니에요. 더 멋있어. 아, 나도 한때는 배우가 굉장히 되고 싶었는데.
힘들어요, 이쪽 길 되게.
맞아요.
ขับรถ
네.
ง่ายพี่เต้ยขอบคุณนะ
사업하고 싶어요.
힘들죠.
ทุกคนขอบคุณนะ
인맥도 되 게 중요 하고.
ก็ถ้าวันนี้หนูอาจจะมาไลฟ์ไม่เป็นเวลาเท่าไหร่
자, 근데 2시에 방종을 해서 못 오시 면 그 다음에 또 뵈도 되니까.
ถ้าใคร ฝากแชร์ ฝาก
당연하죠.
네.
คนด้วยนะคะฝาก
네.
것 같 아요.
เตือนทุกคนด้วยนะคะแล้วถ้าใครไม่ได้เข้าไลฟ์ฝากบอกต่อด้วยว่า
아,근데 진짜 나이에 비해 되게 진 짜 멋있 다.
น้องอาจจะมาดึก เวลาประมาณนี้นะคะ
아, 아 닙니다.
처음 봤어요, 이렇게.
37인데요, 뭐.
ขอบ คุณมากๆเลย
37.
네, 그래도 그렇게 전혀 안 보이시니까.
นะคะ
아, 너무 감사합니다. 실제로 보면, 뭐야, 37이면 40 아니야?
피,
이렇게.
에이, 피부도 엄청 좋으신 데.
ค่ะขอบคุณ
섭이요, 성함?
ค่ะ ต่อไปแล้วนะ
아, 피부요? 아, 피부는 진짜 괜찮은 편이에요.
ขอบคุณนะคะ
잘생기 셨어요, 진짜.
Bye bye, see you, have a nice
아, 저는 연예인한테 그런 말 들으니까 기분이 좋네.
one.
<laughs> 아니에요.
Bye bye.
감사합니다, 이 한 님.
네, 너무 감사합 니다.
감사합 니 다
다음에 또 봬요. 좋은 말 많이 해주셔서 감사합니다.
네, 감사합니다. 또 뵐게요.
네,
또 뵐게요.
네. Thank you.
พี่ค่ะไปแล้วนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวหนูต้องไปเกตแล้ว Enjoy ครับเจอกันคืนนี้ดึกๆน้องโกรันมาดึกแน่นอนบุยรักมามีนะคะ จุ๊บๆแต่หนูโทรไปนะ ไปนะ